สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น สวพ เก้าหนึ่ง รายงานว่าที่จังหวัดจันทบุรีได้เกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ เก้า มิถุนายน และตกหนักในช่วงเช้าของวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอด ทำให้น้ำหลากเข้าบ้านเรือนประชาชนหลายแห่ง และในพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่งผลให้ช่วงเช้าบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีมีน้ำท่วมหลายพื้นที่ ตำบลปัทวี หมู่ หนึ่ง หก แปด และ สิบเอ็ด ตำบลอ่างคีรี หมู่ สี่ และหมู่ เจ็ด ตำบลฉมัน หมู่ หนึ่ง และหมู่ แปด ด้านอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วได้ประกาศงดลงเล่นน้ำตกชั่วคราว แต่ยังคงสามารถเข้าเที่ยวชมได้ตามปกติ เนื่องจากมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมา ทำให้เกิดน้ำเปลี่ยนสี กระแสน้ำไหลแรง เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว จึงให้งดลงเล่นน้ำตกและงดเข้าใกล้ลำธาร แต่ยังคงสามารถเข้าเที่ยวชมในจุดที่ทางอุทยานกำหนดได้ตามปกติ ขณะที่ Facebook ทุกเรื่องเมืองจันทร์โพสต์ข้อความระบุว่าเตรียมพร้อมรับมือน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังรอการระบายอย่างปลอดภัย รู้ทันติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด รู้หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน เบอร์กู้ภัยสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด สายด่วน ปภ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ เรียนรู้เส้นทางอพยพในพื้นที่เตรียมพร้อมรับมือยกสิ่งของขึ้นบนที่สูง พื้นที่เสี่ยงเตรียมกระสอบทรายปิดช่องทางน้ำไหลเข้าบ้านควรปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเตาแก๊สยกเบรกเกอร์ก่อนออกจากบ้าน ทำป้ายระบุบริเวณฟิวส์หรือเบรกเกอร์ควบคุมการใช้ไฟในบ้าน เตรียมอุปกรณ์สิ่งของจำเป็นเช่นโทรศัพท์มือถือ อาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรค หากเกิดน้ำท่วมไม่ควรขับรถผ่านทางน้ำไหล ควรออกจากรถไปอยู่ที่ปลอดภัย งดเล่นน้ำนอกจากนี้จันทบุรีแจ้งข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าฝนตกแช่หลายชั่วโมง เตรียมตัวอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว ขอรายงานสถานการณ์ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว และหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว น้ำตกตรอกนอง น้ำในลำธารมีปริมาณมาก มีน้ำป่าไหลหลาก ยังมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ระวังน้ำท่วมฉับพลัน ให้ยกของขึ้นที่สูง อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว งดให้ลงเล่นน้ำชั่วคราวแต่ยังเปิดให้เที่ยวชมได้ตามปกติ นายพศวัฒน์ โชติวัฒน์พงษ์ชัย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว รายงาน ขณะที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรี แจ้งข่าวระบุว่าเรียนผู้บังคับบัญชาศูนย์ปภเขตสิบเจ็ดจันทบุรีขอรายงานสถานการณ์น้ำท่วมอุทกภัยวันจันทร์ที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เจ็ดนาฬิกาสถานการณ์ได้เกิดฝนตกหนักเมื่อเวลา สามนาฬิกาสะสมต่อเนื่องเป็นเหตุให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของอำเภอขลุงรวมสองตำบลแปดหมู่บ้าน ตำบลตกพรมมีน้ำท่วมขังในพื้นที่หมู่สอง เจ็ดมีบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบห้าหลังคาเรือนและน้ำท่วมขังในพื้นที่ทางการเกษตร ตำบลมาบไพมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีบ้านเรือนได้รับผลกระทบจำนวนสองหลังคาเรือน ทั้งนี้มีบ้านเรือนได้รับผลกระทบเจ็ดหลังคาเรือนตลอดจนได้เกิดน้ำท่วมขังเส้นทางคมนาคมบริเวณทางเบี่ยงหมู่หกตำบลมาบไพอยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานและมีน้ำล้นตลิ่งบริเวณฝายคลองมะลิตำบลตกพรมหากเกิดสถานการณ์เพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบอีกครั้ง